กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่ใหญ่นะครับผม วันนี้พี่ใหญ่พามาประกอบเครื่องอัดก้อนเห็ดนะครับผม อันนี้ก็ เป็นเครื่องอัดก้อนเห็ดรุ่นใหม่ของผมนะครับผม ก็จะเป็นแบบ2หัวข้างหน้าเลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ ลูกค้านะครับที่สั่งเครื่องนี้เป็นพิเศษนะครับผม มันจะมีความพิเศษยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องให้เครดิต นะครับท่านผอ.นะครับ จากโคราชนะครับแถวอำเภอประทายนะครับผมท่านผอ.หนุ่ยนะครับ ได้สั่งจอง หรือสั่งประดิษฐ์เครื่องรุ่นนี้นะครับผมอันนี้ก็จะมีทั้งหมด จานอัดก็จะมีทั้งหมด4รุ่นนะครับผม อันนี้รุ่นใหญ่ แล้ว ก็จะเป็นเล็กลงมานะครับ4เบอร์นะครับผมแล้วก็จะมี ข้อต่อนะครับผมอันนี้ให้ไป ข้อต่อตัวยาวนะครับ2ตัวแล้วก็ตัวสั้นอีก2ตัวนะครับผม นี่ฮะ โอเค ครับผมก่อนอื่นนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานนะครับผม ขอบคุณล่วงหน้านะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเราจะมาเริ่มประกอบกันนะครับว่า มันจะออกมาในรูปแบบลักษณะยังไงนะครับ เครื่องนี้นะครับผมก็จะเป็นแบบ หัวอัด ข้างหน้า2หัวนะครับผม นะฮะ ไม่ใช่หน้าหลังนะครับเหมือนรุ่นก่อนนะครับผมมันจะให้ความอัดที่เสถียรกว่านะครับ น้ำหนักลงที่ balance กันมากกว่านะครับ ความสูงตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ160กว่าเซนนะครับผม นี่นะครับ อันนี้จะเป็นกึ่งกลางเลยนะครับเวลาอัดลงมานะครับผมมันจะให้ความน้ำหนักที่ ลงมาตรง นะครับผมไม่เหมือนรุ่นก่อนรุ่นก่อนมันจะไปหน้าและหลังแล้วแรงกดมันจะมาด้านหน้ามากกว่านะครับ ส่วนทางด้าน ตัวนี้นะครับผม ก็จะเป็น ตัวแท่นวางมอเตอร์นะครับตัวนี้จะเป็นตัวปรับ ดึงมอเตอร์นะครับ นี่ จะง่ายสำหรับการตึงสายพานนะครับผม ลักษณะการทำงานยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ การติดตั้งมอเตอร์นะครับผมให้เราโน้ม ตัวแท่นลงมาก่อนนะครับเพื่อติดตั้งได้ง่ายขึ้นนะครับผม อันนี้ก็จะมีสปริงเกาะนะครับเพื่อให้มันเด้งนะครับลักษณะการทำงานนะครับ ให้มันกลับมาที่เดิมนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะติดตั้ง ตัว แท่นกระบอก นะครับตัวปรับ นะครับ ครับลักษณะการทำงานของเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เราสามารถปรับ ขึ้นลงได้นะครับผม นะฮะ ฝั่งนี้นะครับยังไม่ได้ขันแน่น นะครับเราสามารถปรับตั้งระยะนะครับ ให้ขึ้นลงได้นะครับ จะขึ้นสูงขึ้นนะครับ ก็ปรับขึ้นนะครับแล้วก็ทำการล็อกนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับน็อต ตัวหนึ่งนะครับล็อกขึ้นข้างบนนะครับ ลักษณะการทำงานของเครื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบนะครับแบบกระบอกนะครับ เวลาเราใส่ ก้อนเห็ดนะครับก้อนขี้เลื่อยนะครับแล้วก็จะขึ้นมาอย่างนี้แล้วเกาะตัวนี้ไว้นะครับแล้วก็จะตอกอัดลงไปนะครับผม ส่วน ทางด้านกระบอกนะครับ ตัวนี้ก็จะมี2ขนาดอย่างที่บอกนะครับผมเราสามารถปรับ ให้ลงมาต่ำได้นะครับ อันนี้ก็สามารถปรับได้อีกเช่นกันนะครับ สมมุตินะครับสมมุติ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นกระบอกตัวเล็กนะครับอันนี้ตัวใหญ่ตัวยาวนะครับ ต่อกันได้นะครับ ลักษณะการทำงานของนะครับตัวต่อนะครับ เราสามารถปรับอย่างนี้ได้นะครับจะขึ้นลงมากน้อยแค่ไหน จะเอาแรงกดต่ำแค่ไหนแล้วก็ปรับนะครับปรับได้ ทุกขนาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจานนะครับตัวนี้ก็ปรับขึ้นลงได้นะครับ ทำให้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เราสามารถทำให้ถึงพื้นเลยนะครับผมปรับลงมาให้ติดกับพื้นเลยก็ได้นะครับผม สำหรับใครที่อยากจะ กดให้แบนนะครับ เราจะมาดูวิธีการสาธิตการทำงานคร่าวๆกันนะครับอย่างที่บอกครับผมก้อนเห็ดของท่านผอ.มีขนาดใหญ่มากนะครับ เท่ากับถังน้ำดื่มที่ขนาดใหญ่นะครับ วิธีการทำงานคร่าวๆนะครับ ตัวแป้นจานนะครับเราก็เลือกให้เหมาะสมกับนี้นะครับผม ตัวนี้ก็คือจะไม่มีกระบอกนะครับผมจะเป็นใส่ถุงแล้วก็อัดตรงๆเลยนะครับผมการทำงานก็ประมาณนี้นะครับ อัดลงมานะครับดูระยะนะครับว่าแรงกดเท่าไหร่เราก็สามารถตั้งลงได้อีกนะครับ ปรับได้ทั้งสองอย่างนะครับปรับตัวนี้ปรับตัวข้างบนนะครับ ตอนนี้ปรับลงมานะครับ การกดนะครับ จะมีเสียง จากมอเตอร์ฟืดหน่อยนะครับถ้า แรงกดมันหนักเกินไปจะมีเสียงจากมอเตอร์นะครับ ตอนนี้ยังกดลงได้อีกนิดนึงนะครับ เมื่อเราตั้งเสร็จอย่างนี้ก็จะมีน็อตตัวล็อกนะครับให้ล็อกอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้สาธิตคร่าวๆนะครับ การกดปั๊บกดลงมา ปั๊บ ยกตั้งไว้นะครับ แล้วก็อีกก้อนหนึ่งใส่ต่อไปนะครับ นี่นะครับ ก็จะดึงช่วยก็ได้นะครับดึงปากถุงช่วยอย่างนี้ก็ได้นะครับผม นะครับ ก้อนเห็ดของเราก็แน่นนะครับผม แล้วอีกวิธีที่2นะครับผม วิธีที่2นี้การ ก็เป็นการใส่กระบอกนะครับ ตัวที่ออกแบบมาเพื่อตัวนี้นะครับผม ถ้าลักษณะติดอย่างนี้นะครับ ให้ถอยมอเตอร์นะครับ ดึงสายพานถอยกลับครับ อันนี้ผมต้องเปลี่ยน แป้นจานนะครับ เป็นขนาดเล็กนะฮะ แป้นจานขนาดเล็กเรา นะครับ พอกดลงมาปุ๊บอย่างนี้นะครับผม แล้วเราก็จะทำการถอดนะครับ อย่างนี้นะครับ ถอดลงมานะฮะลักษณะการถอดนะครับ ตัวนี้เป็นการสาธิตนะครับผม นะฮะ ก็จะกดลงมานะครับ อันนี้เป็นไอเดียของท่านผอ.นะครับผม นะฮะลักษณะการถอดนะครับแกอยากได้แบบนี้นะครับ ครับสำหรับกระบอกของเรานะครับผมก็จะมีที่อัดจระบีให้นะครับผม นี่นะครับ มี ทั้งสองด้านนะครับแล้วก็มีจุดนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีจุดข้างบนนะครับจุดที่เป็นข้อเหวี่ยงนะครับข้อหมุนนะครับเราจะมี ที่อัดจระบีให้พร้อมนะครับผม เพื่อใช้หล่อลื่นนะครับกระบอกสูบ นะครับ แล้วก็รายละเอียดก็คือปรับ แท่นตัวนี้ได้นะครับผมสำหรับการใส่ถุงเห็ดขนาดใหญ่นะครับมันใส่กระบอกไม่ได้นะครับผมหรือว่าจะออกแบบเป็นกระบอกใหญ่ก็ได้นะครับแต่ว่า ทางลูกค้าอยากได้แบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัวเกาะนะครับผม ตัวเกาะก้อนเห็ดออกนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็ปรับ ขึ้นลงได้อีกนะครับ นี่นะครับ ครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจเครื่องอัดก้อนเห็ดนะครับ แบบพิเศษนะครับโทรมาปรึกษากันได้นะครับว่าจะออกแบบลักษณะประมาณไหนนะครับผมใช้กับก้อนเห็ดขนาดเท่าไหร่นะครับผม ก็โทรมาสั่งทำได้นะครับผม นะฮะ ครับตอนนี้เครื่องอัดก้อนเห็ดของเราก็พร้อมส่งลูกค้าแล้วนะครับผมจะไปส่งลูกค้าที่ขอนแก่นกันครับผม ครับมาแล้วครับผมท่านผอ.ไปข้างในครับ ได้อยู่หรอครับ สวัสดีครับ <laughs> นี่ครับ ครับผมตอนนี้เราก็ทำการส่งเครื่องอัดก้อนเห็ดให้กับท่านผอ.หนุ่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็ขอบคุณท่านผอ.หนุ่ยมากนะครับที่ ไว้วางใจผมนะครับผมให้ผมทำเครื่องนะครับครับผม
ขออนุญาตเดินทางต่อ
ครับผมครับ ครับสวัสดีครับ